สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ที่เราจะมาเจอกันเนาะ วันนี้มีเคสมาเป็นตั้งวาล์ว คาวาซากิ Z แปดร้อย หรือให้ดูว่าเขาทำอะไรบ้าง ที่ช่างเขาบอกว่าตั้งวาล์วตั้งวาล์วไว้ศูนย์เนี่ยเขาบอกว่าตั้งวาล์วเนี่ยทำอะไรบ้าง มีวิธีการเช็คยังไงบ้าง
อ่า
มีวิธีการถอดหรือประกอบแบบไหนบ้าง แต่เนี้ยผมก็รื้อส่วนที่เป็นถังน้ำมันคอยหัวเทียนออกแล้วเหลือแต่เปิด แล้วเดี๋ยวก็จะเช็ควาล์วกัน จะมีอุปกรณ์สำคัญเพิ่มเติม ก็คือส่วนแรกที่ต้องมีก็คือ feeler gauge
อ๋อ
อันที่สองก็จะเป็นชิมวาล์ว
ชิมวาว
อืมชิมวาล์วนี่ก็คือชิมวาล์ว
อ๋อ
อันนี้ไว้สำหรับการปรับตั้งความห่างของของ
อือฮึ
ของระยะ clearance ของวาล์วอันนี้เป็นไมโครมิเตอร์ ในกรณีที่บางอันที่เราเอาออกมาแล้วตัวเลขพวกนี้มันสึกหายไป เราไม่รู้ว่ามันห่างเนาะ
ครับ
หนาหนามากน้อยแค่ไหน เราก็จะเอาอันนี้มาวัดก่อน
ครับ
ว่าว่ามันว่ามันหนามากน้อยแค่ไหนอ่าเดี๋ยวเรารื้อให้ดูว่ามันมีวิธีการเริ่มเริ่มรื้อไงเปิดฝาครอบวาล์วออกมานะครับ
เป็นอย่างนี้นะฮะ
อ่าเดี๋ยวก็จะเจอแคม แล้วก็ถ้าใครมาตั้งวาล์วกับผมอ่ะอีพวกเนี้ยยางอย่างเงี้ยยางที่ติดอยู่บนฝาครอบวาล์วเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่หมดทุกคันไม่ต้องห่วง มียางนี่ นี่ประเก็นหัวเทียนนี่ โอลิงหัวเทียนเนี่ยนี่เปลี่ยนแล้วก็โอลิงรองน็อตฝาน็อตฝาครอบวาล์วอย่างเงี้ย
อ่า
เปลี่ยนทิ้งได้เลยพวกนี้ดึงทิ้งได้เลยก็เปิดมามันก็จะได้แบบนี้
อ่า ครับ
นี่ข้างบนแคมอันนี้คือแคมไอดีอันนี้ฝั่งนี้ก็คือแคมไอเสีย
ครับ
วาล์วก็วาล์วก็จะอยู่ข้างล่างนี้แคมก็อยู่ใต้ประกับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะเห็นตอนเรารื้อมาว่ามัน
เช็คที่เครื่องเลย
อ่าเช็คที่เครื่องแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่ามันจะต้องไปในทิศทางไหน
ไอ ดี คือ
ไอ ดี คือฝั่งนี้
อ่า
หนึ่งสูบก็จะมีวาล์วสองสี่ตัวเนาะ ไอ ดี สอง ไอเสียสองอ่ะพอพอแหลมมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วถูกไหม
ครับ
ใต้ตรงเนี้ยใต้ใต้เนี้ยมันจะมีระยะห่างอยู่เราก็จะเริ่มเอา feeler gauge สอด เริ่มเริ่มที่หนึ่งห้าก่อน
อ่าหนึ่งห้า
นี่ศูนย์จุดหนึ่งห้านะสอดเข้าไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเข้าได้ อืม หนึ่งห้ามา อันนี้ผมคิดว่าอันเนี้ยคือหนึ่งห้าจากความรู้สึกของผมนะที่ทำมาเนาะ
ครับ
อืมเพราะหนึ่งสามมันจะรู้สึกหลวมๆไปผมก็จะมาจด ลง
อ๋อ
อันนี้ว่า
บันทึกไว้เลย
อ่าระยะห่างของวาล์ว ไอ ดี ตัวที่หนึ่ง คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า
อืม
อ่า ได้แล้วตัวที่หนึ่งทีนี้ ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ริวไม่ต้องหมุนนะ ผมก็จะเริ่มเริ่มเสียบจากหนึ่งสามก่อน
สาม
เสียบฝั่งนี้มันเข้าไม่ดีเราก็หาทางที่มันเสียบง่ายๆอ่ะ ทางไหนที่ความเสียบแล้วมันจะรู้สึก ว่าเข้าง่ายให้ความรู้สึกกับเราดีที่สุดนะเราก็เลือกทางนั้นนะ
อืม
หนึ่งห้าก็เข้า อ่ะพอมันเป็นหนึ่งแปดไม่เข้าแล้วอ่ะทีนี้มันก็เหลือสองเบอร์ให้เราเลือก หนึ่งสามนี่ผมว่าหลวมไป
หนึ่งสาม
ว่าหนึ่งห้า มันก็หลวมไป
อืม
เราก็จะมาจด ลงว่า เป็น
ตัวที่สอง
อ่า ไอ ดี ตัวที่สอง ศูนย์จุดหนึ่งห้า
อืม
เราก็ทำแบบนี้จน
ไล่ไล่ไปทุกตัว
อ่า ไล่ไล่จนครบ ไอ ดี ทั้ง แปดตัวแล้วเดี๋ยวผมอาจจะทำทีละฝั่งก็คือ
ครับ
ไอ ดี ก็ทีละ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 ฝั่งฝั่งแคมอะ ไอดี ก็จนครบแปดตัวไอเสียก็จนครบแปดตัว
อ่ะฮะ อ๋อ
อ่าทีนี้การที่เราจะทำแบบนี้ได้ใช่ไหมจะเราเรียงแบบนี้ได้เราจะต้องหมุนเครื่องอยู่เรื่อยๆก็คืออย่าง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 อันเนี้ยเห็นไหมเห็นเห็นไอ้ลูกเบี้ยวตรงนี้ไหม
ครับ อ่ะฮะ
ลูกเบี้ยวของแคมเนี่ย
ครับ
ยอดของแคมเนี่ยมันก็แหงนขึ้นมาข้างบน
ครับ
คือเวลาแคมมันทำงานน่ะอีลูกเบี้ยวตัวนี้ก็จะไปกดถ้วยถ้วยวาล์วข้างล่างตรงนี้
อืม
อ่าให้วาล์วให้วาล์วมันเปิดทีนี้พอเราจะเช็คตัวนี้เราก็จะหมุนลูกเบี้ยวให้มันแหลมขึ้นไปข้างบนอีก
อ๋อ
อ่านิ้วหมุนดิ ตัวที่สาม
มาแล้วขึ้นมาละ
อ่า
อ่า
ครับ เราก็จะเช็คแย่ลงไป สาม ห้า อ่าอันนี้หนึ่งแปดเข้าได้ด้วยเห็นไหม
อืม
อ่า พอหนึ่งแปดเข้าได้เราก็จะไปหาเบอร์ที่มันเถิบจากหนึ่งแปดของผมเป็นสองศูนย์ผมก็จะแหย่เข้าไป สองศูนย์เข้าไม่ได้ละ หนึ่งแปดเข้าได้
หนึ่งห้ารวมเลย
หนึ่งห้าหลวมเลยอ่ะ
อ่า
เห็นไหม
ครับ
แต่กล้องยังรู้เลยว่าความรู้สึกมันต่างกัน
อ่า
อืมอืมอืมหนึ่งห้ามันหลวมไปทีนี้เราก็จะเอา หนึ่งแปดแย่เข้าไปเช็คที่นี่เลยก็คือตัวที่สามก็จะบันทึกไว้ว่า เป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด
อืม
อ่ะทำแบบนี้เรื่อยๆจนครบทั้งฝั่ง
ไปเรื่อยๆ อ๋อ
ไอ ดี และไอเสีย
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันว่าเราจะต้อง ทำยังไงตั้งยังไงถ้าตัวไหนมันห่างตัวไหนมันชิดเราจะทำยังไง
อ่าโอเคพี่ อ่า
ค่าทั้งหมดและทั้งฝั่ง ไอ ดี ไอเสีย
ครับ
เราก็จะมาดูพิจารณากันก่อนว่า ไอ ดี มันก็ยังอยู่ในค่าที่เราที่โรงงานเขากำหนดแต่ก็จะมีบางตัวที่ชิดชิดจนเกือบจะหลุดสเปคไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรับตั้งกัน
อืม
เอาละครับพอเราตั้งเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่แคมประกอบกลับเข้าไป เราก็ใส่ไอเสียเข้าไปก่อน แล้วก็นิ้วดันๆนี่เช็คดู
อืม
ว่ามันเป็นไงครับกับการ ตั้งวาล์วคาวาซากิ
ครับ
แซด แปดร้อย
อืม
แล้วก็
นี่ปิดปิด
ฝากถึงผู้ผู้ชมผู้ดูด้วยเดี๋ยวก็เหลือประกอบอะไรให้มันแล้วก็ติดเครื่องวิ่งได้จะส่งงานแล้ว
ปิดเรียบร้อยแล้วฮะ ครับ
ฝากถึง ผู้ชมด้วยครับถ้าชอบหรืออยากให้ทำคลิปแบบไหนแนวไหนคอมเมนต์มาได้
อ่า
อ่าว่าอยากเฮ้ยคลิปมันไม่ชัดเสียงมันไม่ดีหรืออยาก ได้คลิปแบบนี้แบบนี้แบบนั้นเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นะเกี่ยวกับการซ่อมอะไรเงี้ยหรือว่าอยากดูเคสแบบไหนก็คอมเมนต์มาติชมกันได้ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าอยากให้ผม service รถให้ก็ กดไลค์เพจ Like A Bike Shop ใน Facebook ก็ได้หรือจะโทรมาหาผมเบอร์เดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างล่างนี้ก็ได้
อืม
นะครับงั้นวันนี้แค่นี้แหละครับ
ครับผม
สวัสดีครับเจอกัน อี พี ถัดไป